สวัสดีครับ Shiro Takeru หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Official วันนี้ก็อยู่กับรายการรุ่นใหม่ขยายเกร็ด วันนี้ก็เสนอเรื่องราวของ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือแผ่นดินสมเด็จพระ ระพระนครินทราธิราช นะครับ ก็คือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปครับ โอ้ก่อนไปก่อนไป ขออนุญาตฝากร้านขายของกันสักเล็กน้อย ผมมี Facebook Fanpage Shiro Takeru ไป follow กันด้วยนะครับ YouTube Channel Shiro Takeru หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Official กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยคลิปใหม่อัพ แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคครับเมื่อฝากของขายของเสร็จแล้วไปกันเลยฮะ หัวข้อแรกเรามาทำความรู้จักเจ้าสามพระยาว่าพระองค์เป็นใคร เจ้าสามพระยาหรือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง สรุปแล้วพระองค์เป็นใครกันแน่ เรามารู้จักพระองค์แบบ คร่าวๆก่อนรีแคปจากคลิปที่แล้วได้ เอาแบบสั้นๆรวบรัด นะครับพระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์เล็ก สุดพระองค์ที่สามและเป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้าย สุดท้องเลยของสมเด็จพระนครินทราธิราชจำได้ไหมฮะ หลังจากที่พระนครินทราธิราชตีหัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งมีหัวหอกหลักๆเลยก็คืออาณาจักรสุโขทัยได้สำเร็จ ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ก็คือเจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยาเนี่ย พระราชสมบัติเมืองสุพรรณบุรีกับเมืองแพรกศรีราชาก็คือเจ้าอ้าย ครองเมืองสุพรรณเจ้ายี่ครองเมืองแพรกศรีราชาปัจจุบันก็คืออำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับทุกคน แล้วเจ้าสามพระยาล่ะ เจ้าสามพระยาเนี่ยปกครองเมืองสำคัญทางเหนือ ซึ่งนั่นก็คือเมืองชัยนาทซึ่งผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่าเมืองชัยนาทถูกสร้างประกบเมืองสอลวงสองแคว ซึ่งภายหลังจะกลายเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่บอกนะครับจนกว่าจะถึงตอนที่จ้องเล่าพระราชวัตรสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ นะครับแบบ ละเอียดยิบนะครับโอเค โอเคจะมาชี้แจงอะไรกันละเอียดยิบในคลิปนั้นเลยทีเดียว เรามาทำความรู้จักเจ้าสามพระยา กันประมาณหนึ่งนะครับ พอสมควรแล้วไปหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า หัวข้อต่อไป ปั้นปลายปลายแผ่นดินเหตุการณ์ปลายแผ่นดินสมเด็จพระนครินทราธิราช ถ้าใครไม่สะดวกไปรับชมคลิปที่แล้วผมขออนุญาตเล่าเล่าแบบสรุปนะครับจาก ไปบ้านหยิบมาเฉพาะปลายแผ่นดินสมเด็จพระนครินทราธิราชนะครับดังนี้ฮะ เมื่อสมเด็จพระนครินทราธิราชเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยสากลผมยึดตาม หนังสือที่มีชื่อว่าการปรับแก้เทียบศักราชและการอธิบายความพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตนะฮะของศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน เท่านั้นนะครับ เจ้าอ้ายพระยาเจ้าเมืองสุพรรณบุรีและเจ้ายี่พระยาเจ้าเมืองแพรกศรีราชา ต่างก็ยกพหลพลไกรเนี่ยยกทัพมาเข้าสู่ กรุงศรีอยุธยาเพื่อชิงราชสมบัติ จึงทำให้ทั้งสองพระองค์เนี่ยต้อง หลีกเลี่ยงการทำสงครามด้วยการชนช้างหรือยุทธหัตถีที่กันที่เชิงสะพานป่าถ่าน จนสิ้นพระชนทั้งสองพระองค์ เหล่าขุนนางข้าราชการน้อยใหญ่และเชื้อพระองค์จึงกราบบังคมทูลเชิญเจ้าสามพระยาเจ้าเมืองชัยนาทครองราชสมบัติผ่านพิภพกรุงศรีอยุธยา สืบไปทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้า วงเล็บว่าที่สองการสับสนนะครับผม แล้วโปรดให้ขุดพระศพพระเชษฐาคือเจ้าอ้ายและเจ้ายี่เนี่ยไปถวายพระเพลิง แล้วก็สร้างวัดราชบูรณะถวายในที่พระเพลิงถวายพระเพลิงนั้นซึ่ง เหตุการณ์ถวายพระเพลิงเนี่ย ไม่ใช่แค่พระศพเจ้าอ้ายกับพระศพเจ้ายี่อย่างเดียว ยังจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนครินทราธิราชพระราชบิดาด้วย นะครับ ซึ่งก็สร้างพระปรางใหญ่โตเลยวัดราชบูรณะถ้าใครดูภาพมาแล้วก็นั่นแหละ ใหญ่จริงใครเคยเห็นของจริงมาแล้วนี่ก็ถือว่าสุดยอดเป็นบุญตาของทุกคนแล้วนะฮะ และส่วน เจดีย์สององค์เนี่ยก็สร้างเพื่อบรรจุพระอัฐิของเจ้าอ้ายและเจ้ายี่เรียกว่าเจดีย์เจ้าอ้ายเจ้ายี่นะครับผม โอเคฮะเราจะมาพูดถึง เรื่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง กันเลยละกันอย่าได้เสียเวลา หัวข้อแรกการศึกสงคราม ศึกสงครามในแผ่นดินของพระองค์นี้เรียกได้ว่ามีใหญ่ๆนี่แค่สองครั้งเท่านั้น นะครับ ก็คือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไทยสากล สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาได้ยกทัพจากอยุธยาเนี่ยโจมตีเมืองนครหลวง หรือนครธม สมัยนั้นไปตรงกับเขมรไปตรงกับพระธรรมาโศกราชนะครับครองราชสมบัติ แล้ว โปรดให้พระพระนครอินทร์เจ้าพระราชโอรสองค์โตเนี่ย ครองเมืองนครหลวงแทน ในฐานะเมืองประเทศราช แล้วนำให้แล้วก็ให้นำพระยาแก้วพระยาไทยเนี่ย พร้อมพระประยุรญาติเหล่าขุนนางพร้อมทั้งรูปหล่อพระโคสิงห์สัตว์ต่างๆกลับมาอยุธยาด้วย ทำให้อิทธิพลของเขมรในด้านการปกครองประเพณีตลอดจนงานศิลปะปรากฏชัดเจนมากขึ้นในอยุธยา ต่อมาก็ทรงแต่งตั้งพระอินทราชาหรือพระนครอินทร์ไปครองนครธม แต่พระอินทราชาเนี่ยสืบครองราชสมบัติที่เขมรได้ไม่นานก็ประชวรและสิ้นพระชน พระองค์ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเจ้าพระยาแพรกครองราชสมบัติแทน นะครับซึ่งปีนั้นก็ไปตรงกับปีที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถประสูติพอดี นะครับ เหตุการณ์ศึกต่อไปครับ มหากาพย์สงครามแบบ จิกกัดแบบลองเชิงอโยธยาปะทะล้านนา พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราชพุทธศักราช พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ไทยสากล ครั้งนั้น พญาพระเจ้าพิโลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชเนี่ย ได้รบกับ เจ้าซอยนะครับเจ้าซอยเนี่ยเป็นอนุชาองค์เล็กนะเจ้าซอยหนีหนีไปเมืองเทิงเมืองเทิงก็คืออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน เจ้าเมืองเทิงนี่ก็สวายพักกับอยุธยาอยู่แล้ว ก็เลยแต่งสารครับ ไปแจ้งอย่างอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาก็ได้รับราชสารจากเจ้าเมืองเทิง เพราะว่าเจ้าซอยเนี่ยกำลัง ถูกพระเจ้าตีโลกราชเนี่ยกวาดล้างบางอยู่ล้างบางเชื้อพระวงศ์แผ่นดิน พญาแสงเมืองมาซึ่งเป็นพระราชบิดานะครับเพราะว่าพระเจ้าตีโลกราชชิงบัลลังก์มาจาก สมเด็จพระราชบิดาคือพญาแสงเมืองมานะครับ แล้วก็กำจัด พระอนุชาวงที่ค้านคัดค้านเนี่ยหัวหัวหลักหัวตอเลยก็คือหัวนำโดมาเลยก็คือเจ้าซ้อยก็หนี พึ่งไปบุญทยา นะครับวิทยาเนี่ยเจ้า ทางทางวิทยาก็รับ รับคำขอของเจ้าเมืองเทิงนะครับพระองค์พระองค์เลยเคลื่อนทัพ ไปตีเชียงใหม่เมืองหลวงอาณาจักรล้านนาแต่ก็ตีไม่สำเร็จประกอบ กับขณะนั้นพระองค์ประชวร ก็ยกทัพกลับอยุธยา นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีเรื่องเสริมเข้ามาอีกนะครับก็คือแผ่นดินในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ระบุไว้ว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง ยกกองทัพตีเชียงใหม่อีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่อันที่จริงอ่ะก็ยกทัพไปพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับทรงตั้งทัพหลวงที่ตำบลปะทายเกษม ครั้งเนี้ยชายแดนของเชียงใหม่จับเฉลย ซึ่งเป็นหัวเมืองจึงครั้งนี้ได้หัวเมืองชายแดนเชียงของเชียงใหม่เนี่ย กลับเฉลยมาอีก หนึ่งแสนสองหมื่น คน เอออันนี้พันจันทร์คือต่างนะอันนี้ไอ้ที่ผมเล่ามาก็คือฉบับหลวงประเสริฐนะก่อน นิดนึง แล้วก็ยกทัพกลับพระนครแต่ศึกครั้งนี้ไม่ปรากฏ ในหลักฐานฝ่ายล้านนาก็คือพวก ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่อะไรเท่านี้ไม่มีการพูดถึง ไม่ได้บันทึกตรงนี้ ในและอีกฝั่งหนึ่งครับพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต กล่าวเพียงว่าเสด็จยกทัพไปปราบพรรค ตั้งทัพหลวงที่ตำบลปะทายเกษมจับเฉลยได้ สองแสนสองหมื่น คน หนึ่งแสนสองหมื่น คน โดยไม่ได้กล่าวถึงการตีเมืองเชียงใหม่เลย และอีกเอกสารอีกเอกสารหนึ่งก็ฉบับหนึ่งก็คือพระราชพงศพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับปลีกหมายเลขสองร้อยยี่สิบสาม ขีดสอง สองกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากล่าวว่าเจ้าอาญาตบุตรพระบุตรพระรามเจ้าพระรามาธิบดีจับคำจัด คำขัดนะครับทูลที่ถูกส่งไปจัตุรมุขหรือว่าพนมเปญในปัจจุบันเนี่ยฮะ ก่อกบฏต่อพระอินทราชาชักชวนชาวเขมรนี่ให้แข็งเมืองจนใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตไปมหาภักดิ์พระอินทราชาเนี่ย ยกทัพไปตีกับเจ้าอาญาตแตกพ่ายยับเยินจับเจ้าอาญาตกลับไปอยุธยาแต่ขุนนครชัยเนี่ยกลับแอบปล่อยตัวเจ้าอาญาตหนี เจ้าอาญาเลยไประดมพรรคพวกกองทัพมหาพรรคชาวเขมรขึ้นมาใหม่ขณะนั้นพระอินทราชาเกิดประชวรและสวรรคตเจ้าสามพระยาเลยส่งเจ้าพระยาแพรกพระโอรสอีกองค์หนึ่งเนี่ยไปครองนครธม แทน และพระและก็ยกทัพใหญ่ไปตีกัมพูชาปราบเพื่อปราบพรรคเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อันนี้ยึดตามพงศาวดารอยุธยาฉบับปลีกนะครับผม จึงน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้มากกว่าสงครามรบกับลานาอยุธยากับลานา และพิจารณาดูให้ดีฮะจากที่สถานที่นะครับคือปะทายเกษม คำว่าปะทายเนี่ยมันน่าจะเพี้ยนมาจากภาษาเขมรคือบันทาย ซึ่งมักจะเป็นชื่อเมืองชื่อสถานที่หรือชื่อเมืองในกัมพูชา นะครับ